ถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นตลาด
สมบัติบุรีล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 ี
จริงๆก็มีป้ายอยู่ข้างหน้านะ
ใช่
นี่ตรงนี้เขาจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายไปเป็นตลาดโซนสัตว์เลี้ยงโซนต้นไม้แต่เรา มาแต่โซนปลาตลอดแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง
เฉียบ
ตรงนี้ตอนเช้าๆมีไก่ทอดของลุงแกเป็นคนปัตตานีมาขายที่นี่อร่อยมาก
ไก่ทอด
อยู่ตรงนี้ข้างเซเว่น นิดเดียวก็เดี๋ยวก็ถึงตลาดปลาแล้ว
ร้านน้ำพุ
เราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งที่เป็นโซนสัตว์เลี้ยง
ทำไมเลี้ยวซ้ายเยอะจังเลย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเรื่อยๆก็จอดแล้วก็ หาที่จอดได้เลยถ้ามีที่จอดนะ
มีน้ำปลาคาร์ฟมาต้อนรับ
นี่ โซนจริงๆเราซื้อปลาทองเราก็ซื้อจากที่นี่แหละ จอดหน้าร้านปลาทองเลย เดี๋ยววันนี้คงได้อะไรติดไม้ติดมือไป แต่คงไม่ใช่เป็นปลาแล้วแหละเยอะละ โอเคถึงแล้วอาหารปลามากมายนี่คือร้านหัวมุม แล้วก็หินก็เยอะ
ปลาทองแบบที่ตอนเราซื้อมาเลยค่ะ
นี่ตัวเล็กๆนี่ที่เราซื้อมาเมื่อก่อนตัวเล็กๆนี่ไง
นี่ไง
นี่มีปลาบอลลูนเนี่ยพ่อซื้อปลาบอลลูนที่นี่แหละตัวละ3 บาท ปลาทองนี้ไซส์นี้น่าจะ
ยาฮูที่เราซื้อ
20 บาทมั้ง แล้วมีไซส์ใหญ่ก็มีนะ แล้วก็มีไม้น้ำ
น้ำ
เยอะเลยร้านนี้โอ้โหดิปลาทองเต็มเลย
นี่
นี่เต็มเลย
ของบ้านเราใหญ่กว่า
นี่เป็นร้าน แรกๆอยู่ที่เราจอดเลยเนาะ นี่นี่สวย
นี่สวยอันนี้สวย ฮอลันดาแบบนี้ ไป
เต่า
เต่า
อะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นดูหัวมันอะ
ใช่เหรอ เต่าญี่ปุ่นมาตัวใหญ่จัง
เต่าญี่ปุ่นตัวใหญ่เหลือลองถามพี่เขาดู
อันนี้เต่าญี่ปุ่นเหรอครับ อ๋อ
เต่าญี่ปุ่น
เต่ามาขายพวกปลาสอดเต็มเลย โอ้มีทุกสีเลย อ๋อเยอะเลยข้างในเป็นปลาคาร์ฟ แล้วก็ข้างในเป็นปลาหมอสีไกลๆนั่นเป็นปลาหมอสี ร้านนี้ขายปลาคาร์ฟไอ้พวกนี้ก็ตัวละ3 บาท
ตัว 3 บาทถูกมาก
ถูก พ่อซื้อไปเลี้ยง
นี่ออกซิเจนปลา
ไหน
นี่ไง มันเป็นออกซิเจนแบบไก่
ไม่ใช่มันเป็นที่กรองให้มันเกิดออกซิเจนเวลาน้ำตกลงมา
นี่อาหารปลาที่เราบ้านเราใช้
ใช่
ใหญ่
ปลาคาร์ฟสวยมาก ตัวแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ขายอยู่ตัวละ900ครับ
900เอง
900
ก็ไม่แพงนะแต่ปัญหาคือเราไม่มีบ่อเลย
ไหนไหม
แล้วก็มีบ่อแบบเนี้ย
พ่อชอบมากเลยปลาคาร์ฟขาวแดงสวย
สวยมีมงคลด้วย
ต้องหาที่เลี้ยง จะเลี้ยงได้แต่ปลาทอง
อุ้ย 5 จุด
ก็ต้องดูลายอะปลาคาร์ฟดูไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็ไม่แพงนะที่นี่ขายปลาไม่ค่อยแพง ไปดูร้านต่อไปนี่ไม้น้ำ อ๋อกุ้ง
โอ้สีสวยมาก
อย่างเงี้ยเขาเรียกกุ้งด่าง อันนี้เขาเรียกอะไรซานต้าซานตาคลอส
สอง สอง
อันนี้ก็มี
นี่ก็มี
อันนี้ก็ขายปลาแปลกๆเป็นพวกปลา ออสการ์ออสการ์เผือก
โอ้ปลานี้ได้รางวัลเลย
ไม่ใช่ละ
ได้รางวัลออสการ์ ไม่ใช่แล้ว
นี่อะไรอะปลา
ปลาโมโน
โมโน29อ๋อมีปลาอย่างนี้ด้วยปลาเทโพ
ปลาเทโพ
ปลาอะไรปลากระดี่
ปลาแรด
อ๋อปลาแรดนี่ลูกปลาแรดอ้าวนี่ปลาตะพากนี่สวยงามข้างล่างนี่อะไรอ๋อ นี่มันซ่อนอยู่ ปลากาดำ อันนี้ปลา
ปลา
ตะเพียนสิ
ตะเพียน
มีเยอะเลยนะปลาสวยๆแปลกๆโน่นปลาเทพาไกลๆนะปลาเทพา
เทพา
หาซื้อได้นะไม่ค่อยแพง นี่ปลาเสือสุมาตราเลี้ยงง่ายนี่ไม่ตายเลี้ยงไงก็ไม่ตาย
นี่ข้างล่างข้างล่าง
อันนี้ไม่รู้จัก น่าจะเป็นปลามาจากอเมซอน
ชื่อ วิเซียเผือก
แพงนะ550เลี้ยงแล้ว เลี้ยงยากแน่เลย
นี่ปลา
นี่ปลาแรม
แรม
ใช่ปะ
แบบที่สถาบันกวดวิชาคอมแพส
สวยมากเลย แล้วร้านนี้มีปลาแปลกๆเยอะเลยนะ
มันสวย
ชีมานี่20 บาทเอง
ถูกนะ
อันนี้ก็ เป็น
สวยมาก
ใช่ไหมปลาม้าลาย
ปลาม้าลาย
ด้านล่างนี้เป็น ปลา
ปลา ดุ
ปักเป้า
เฮ้ยปักเป้าอ่ะ
15 บาทเองแล้วก็นี่เป็นปลาซักเกอร์
ไปข้างล่างอะไรอ่ะ
ปลาซักเกอร์ที่พ่อเลี้ยงไม่เคยรอดเลย ปลาปักเป้ายังไม่เคยเลี้ยงเลยนะ มันจะไปกัดปลาสอดเราแน่นอนเลยถ้าเลี้ยงด้วยกัน
ใช่
แต่มันน่ารักดีนะปลาปักเป้าตลกดี
เล็ก
ข้างในนี้ก็เป็นโซนปลาคาร์ฟถ้าเราเดินเข้าไปข้างในอ่ะมันเป็นปลาคาร์ฟเต็มเลย ก็เข้าไปได้ สำหรับคนชอบปลาคาร์ฟที่บ้านเราไม่มีที่เลี้ยง
อาหารนกยูง
ปลานกยูงโอ้ยเต็มเลย ตอนนี้ที่บ้านเลี้ยงปลาสอดแล้วไม่เลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วนี่ปลาสอด3 บาท
โอ้ย
เต็มเลย
โอ้ยมันทอง
นี่ปลาทองจริง ปลาทองปลาทอง ปลาทองเต็มเลยพวกนี้ตัว20 บาท
120
นี่ไงเขาเขียนไว้3 บาทเห็นไหม
3 บาท ข้างบนก็ปลามาลายเหมือนเดิม
5 บาทเองอะ โอ้ย
โอ้
ซื้อไปสัก10 ตัว50เองเนาะ
ถูกจังเลย ค่ะ
ด้านโน้นก็เป็นกรงนกแล้วแต่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นปลาทองเดี๋ยวพาไปดูเพิ่ม เราซื้อปลาทองที่ร้านนี้แหละตอนนั้น
ใช่
อันนี้พวกปลาทองไม่ค่อยสวย10 บาท
บาท
อันนี้โตๆแล้ว 70
70 บาท ของเราปลาคาร์ฟ10 บาทเอง
นี่ปลาคาร์ฟ10 บาทเองไง ไม่มีที่เลี้ยงจริงๆปลาคาร์ฟจริงๆก็อยากเลี้ยงนะ ปลาสอดก็3 บาทบอลลูนก็3 บาทนี่ไงบอลลูนที่พ่อซื้อไป
ปลาสอด3 บาทมะนาว5 บาท ต้นไม้100 บาท
ต้นไม้อะไรต้นร้อยอันนี้3 ต้นร้อยนี่ปลาคาร์ฟ70 บาทตัวเบิ่มเลย
นี่มาดูร้านนี้
อ๋อทีนี้เขาขึ้นราคาให้หมดเลยนะ นี่พวกปลาทอง10 บาท ร้านนี้เป็นร้านที่เรามาถามเรื่องยาปลาตอนปลาเราหงายท้อง
ใช่
แล้วเขาก็แนะนำดีมากจนเรารักษาได้แต่ตอนนี้ก็เป็นหายหาย เราก็เลยไปซื้อยามาจากลาซาด้าเองเราก็รักษาก็ดีขึ้นโอ้โหนี่ตัวเบิ่มเลย
โอ้
อันนี้น่าจะตัวเป็นร้อยนะ
มาหานกยูงแบบ นี้
เริ่มเดี้ยงแล้วเริ่มมีตายนี่ปลาสิง
มาสิง
ปลาทองหัวสิง
เหมือนเดิมมาลาย
ปลาไม้5 บาท ปลาสอด3 บาทนะเต็มเลย
บาท
ข้างในนู่นฮอลดายักษ์แท้100%สวยๆใช่ไหม
ไปดูดีกว่า
ป
ปลาทอง 20แล้วก็ข้างบน
ลาทอง 20อันนี้ปลาสวยมากตัวหลายร้อย อันนี้ปลาทองป่ะครับ แก้ว
แล้ว
พูดได้ไหมแก้ว <laughs> ไม่พูดด้วย ถ้าเราเดินตัดเข้ามาข้างในเราก็จะเห็นซอยปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเยอะมาก
อ้าวโตใหญ่มากเลย
อันนี้ตัวใหญ่
ใหญ่มาก
นี่สวยเนี่ยซันโจ ซันโจก็คือหัวแดงๆ อันนี้ก็สวย
โอ้ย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 
พอเราเดินตัดมาเราจะเจอร้านที่ขายอุปกรณ์วันนี้ปิด มันขายอุปกรณ์เยอะมากเลย ที่เรามาซื้อสายยางสายเนี่ยสายเอาไปทำของเล่น
ขายที่ปลาทองละห่วย
ใช่
แล้วก็อาหาร ยาบานะตอนนี้นะปัจจุบัน
ใช่ว่าก็มีแค่นี้แหละสมบัติบุรีแต่ว่าก็ ถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะ
โอเค
ตรงนี้นะเขาจะมีโซนใหม่ด้วยเป็นโซนตลาดต้นไม้โซน O โซน A โซน B โซน C โซน D เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปให้ดู
ถ้าเดินได้กว้างขึ้นเยอะสมบัติบุรีกว้างขึ้น 2-3 เท่าเลย
ยังไง กว้างขึ้นเยอะ
เนี่ย เจอทุเรียนยักษ์ไหม
นี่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 ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนยักษ์
โอ้โหโคตรใหญ่ ร้านนี้เป็นร้านน้ำพุ
ครับ
คาตา
นี่ร้านอุปกรณ์
ร้านอุปกรณ์การเกษตร
ตัดมือสอง
ฝั่งนี้เป็นคาตัส แล้วก็ออกลานโล่งเราเคยมา ขับเครื่องบินบังคับตรงนี้แล้วก็ตกปลา
เลยต้องซื้อใหม่
ใช่ แล้วก็ตรงนี้โซน S เยอะมากเลยตรงนี้ที่เขาขยายมาแล้วก็ออกแล้ว
กว้างกว่าเดิมหลายเท่าเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตลาด ตลาดเย็นของสมบัติ